สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง YouTube คุณป้าขาเลาะ อันนี้คุณป้าก็มา ตลาดตะพงอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเดินที่ โซนข้างล่างไม่ได้เดินในโดม ก็มาเที่ยวระยอง ก็จะซื้อทุเรียนกลับบ้าน ก็เดี๋ยวเดินข้างล่าง แล้วแล้วดูก็เดี๋ยวไปเดินข้างบน ทุเรียนกลับบ้านไว้ไปกินหน่อย สักสามสี่ลูก เดี๋ยวไปเดินดูราคาทุเรียนกับคุณป้านะคะ หมอนทองระยองแท้สุกหามดิบ ร้อยห้าสิบ มังคุดเจ็ดสิบ โลละร้อยเจ็ดสิบ ข้างล่างข้างบน ข้างบนโดมก็ร้อยเจ็ดวันก่อนที่มาซื้อนะคะ อันนี้พันทองย้อย โลละสองร้อย สุมาลี สี่สิบ อันนี้หอมเลย มีสุกแน่เลย ร้อยเจ็ดสิบ ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูหลายๆร้านก่อน สุมาลีโลละห้าสิบ สละกล่องละห้าสิบ เดินดูก่อนเนาะ ชะนีไข่โลละ ร้อยสี่สิบ หมอนทองร้อยเจ็ดสิบ โอ้ยปิงเป่ง ร้อยเจ็ดสิบ คุณผู้ชมที่น่ารักของคุณป้าอย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้คุณป้าด้วยนะคะ
ก็เลยก็
ก็จะได้เป็นการกำลังใจในการทำคลิป
ทอดเนี่ย ข้าวเนี่ยมันเพาะจะไม่ค่อยรู้ว่า
ต่อไป
อาจจะให้ดีก็ต้อง นี่ข้าวก็ต้องขับไป
นะคะ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันมา
หมอนทองสุก
เดียวอันนี้มีสุกบ้างเด็กบ้าง นี่ เท่าไหร่นะนี่นี่บอกว่า นี่ลงไปแล้ว นี่เนี่ยเลยก็บอกว่าไปขายเดียวเลยเนี่ย
ร้อยสี่ห้า เหมาหมด
ต่อได้แต่ไปขายไม่ได้ เอ
อืม
อ ไอ้ลูกเนี่ยจะสุกหมดแล้ว
ขายส่งร้อยสี่ห้าแล้วแม่
อะไรคะ
ขายส่ง
จ้า
อ๋อ ขายส่งร้อยสี่ห้า
ขายส่ง
ถ้าขายปีกอะ
ขายปีกร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
เนี่ยจะตั้งปลายไว้ร้อยเจ็ดสิบด้วย
อืม
เดี๋ยวขายประเดิมก่อนร้อยหกสิบ
อืม
แต่ร้อยหกสิบบาทส่วนมากที่มากก็ถามแต่ร้านนี้
อืม อืม มังคุด มังคุดหกสิบ ระยองนะหกสิบ ตะพง โอ้ลูกน่ากิน กินเข้าไปพูหนึ่ง อิ่มไปสามวัน เช้าเช้าอยู่คนยังค่อยไม่ค่อยได้ลงของเลย เงาะลองกอง หมอนทองร้อยหกสิบ ลูกใหญ่ลูกโต น่ากินร้อยหกสิบบาท
มีสุกนะคะคุณพี่
โลละสี่สิบเงาะโรงเรียน เสร็จแล้วคุณผู้ชม ข้างล่างวันนี้ไม่ค่อยมีของยังไม่มาเช้าอยู่ เล็ก ลูกเล็กไซส์กำลังกินอันนี้ขายปลีกหรือขายส่งพี่
ขายหมดจ้ะปีก็ขาย
ขายโลเท่าไหร่ขายปลีกอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยทุเรียนทุเรียน
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ไม่สุกนะ
ไม่สุกเหรอกี่วันเนี่ย
พรุ่งนี้จ้ะ
พรุ่งนี้เหรอ อืม
พรุ่งนี้ค่ะ
ลูกนี้ดิ อืม
นี่เหรอ
อืม
อันนี้ลืนนี้
มาเลินเหรอ
อืมมาลืนเอาใช่ไหม
เออ
อะไรอีกคะ
แล้วก็ ลูกนี้ดิ จ้ะ อืม
มาลืนนะ
มาเลยนะ
จ้ะสองวัน
ฮะ
เออถ้าจะเอาพรุ่งนี้เราเคาะให้
เอาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้กี่ลูกคะ
พรุ่งนี้ลูกหนึ่ง
พรุ่งนี้นะเดี๋ยวเราทำตำหนิให้นะ เราทำตำหนิให้
ทุเรียนนี่โลเท่าไหร่ครับ
เอาไปกินไปขายคะ
ถ้าขายอ่ะ
ไปขายส่งร้อยสี่ห้า ถ้ากินร้อยหกสิบ
ส่งร้อยสี่ห้า
พี่อันกินพวกนี้หนูใส่ลูกเดียวนะพี่นะพี่ได้รู้นะ
อืมอืม จ้ะ กินพวกนี้ใส่ลูกเดียว
แล้วแล้วเงาะถ้าถ้ายกเข่งเท่าไหร่อ่ะ
งอยกแข่งสามสิบบาทค่ะพี่สามโลเก้าค่ะ
ยกเข่งสามสิบเลยเหรอ
พี่ พี่อันอันนี้อันเนี้ยพี่ไปถึงพี่เอาเอาออกจากถุงเนาะ
จ้ะ
ยกเข่งเท่าไหร่วันนี้คนสวย
อะไรอ่ะเงาะสามสิบบาท เงาะใหญ่ล่างบนเหมือนกันหมดเลย สามโลเก้าพี่กับกับโลเก้าพี่ สามโลเก้าสี่โลเก้าสี่โลเก้าห้าโลแปดนะพี่เนาะ
สองเก้าได้ไหม
ห้าโลแปด
คนละคำ
ฮะ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าหมดเลย
ไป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 
เก็บพอฉัน
ซื้อ สามลูก เก้าร้อยคุณผู้ชมเว้ย เขาดินมี ร้อยยี่สิบไม่ซื้อเนี่ยมาซื้อร้อยหกสิบ เออคนเรา เดี๋ยวกลับละ ดูตรงนี้หน่อยมีสุกไหมเนี่ยทุเรียน ไม่มีเลย หมดละ กลับแล้วคุณผู้ชมของมีแค่นี้เลยจ้าวันเนี้ย เดี๋ยวโทรให้คุณลุงมารับ แต่ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ก็เนี่ยเดินตลาดตะพง ได้ทุเรียนไปสามลูก แล้วเดี๋ยวโทรให้คุณลุงมารับ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ